ค่ะเราก็จะมาหาคอไทล์นะคะ โดยสูตรว่า qi เท่ากับ r วงเล็บ n บวก1ส่วน4ค่ะ โดยคอไทล์ที่ 1 นะคะ จะได้ว่า 1 วงเล็บ 12 บวก 1 ส่วนด้วย 4 ค่ะ ส่วนคอไทล์ที่ 2 จะเท่ากับ 2 วงเล็บ 12 บวก 1 ส่วนด้วย 4 ค่ะ แล้วก็คอไทล์ที่ 3 นะคะ จะได้เท่ากับ 3 วงเล็บ 12 บวก 1 ส่วนด้วย 4 ค่ะ แล้วเราก็จะมาหาคำตอบกันนะคะ ก็คำตอบของคอไทล์ที่ 1 นะคะ จะได้ออกมาเป็น 3.25 ค่ะ คอไทล์ที่ 2 นะคะ จะได้ออกมาเป็น 6.5 ค่ะ และคอไทล์ที่ 3 นะคะ จะได้ออกมาเป็น 9.75 ค่ะคำตอบทั้งหมดนี้เราก็จะเอาไปหาในของแต่ละทวีปต่อค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการหาตำแหน่งคอไทล์ในของแต่ละทวีป โดยเราจะเริ่มหาในทวีปเอเชียก่อนค่ะ จากตำแหน่งที่เราหาได้มาเมื่อกี้นะคะ เท่ากับ 3.25 อยู่ระหว่าง 3 ถึง 4 เราก็จะนำ 4.608 ตั้งบวกด้วย 0.25 แล้วก็วงเล็บ 4.692 นะคะ ลบด้วย 4.608 ค่ะ ก็จะได้ว่า 4.608 บวกกับ 0.25 ในวงเล็บลบกันจะได้ออกมาเป็น 0.0084 นะคะ แล้วก็เราจะเอา 0.25 คูณเข้าไปในวงเล็บก็จะได้เป็น 0.021 นะคะนำมาบวกกับ 4.608 ก็จะได้เป็น 4.629 นะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการหาคอไทล์ตำแหน่งที่ 2 นะคะ โดยถ้าเราดูจากเลขที่เราเรียงมานะคะ จะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 6 ถึง 7 เพราะมีค่าเท่ากับ 6.5 นะคะ ค่ะ ก็จะได้ว่า 5.262 นะคะ บวกกับ 0.5 แล้วก็วงเล็บคูณกับ 5.269 ลบกับ 5.262 นะคะ ก็จะได้ว่า 0.5 คูณกับ 0.007 นะคะ เราจะนำ 0.5 คูณเข้าไปใน 0.07 นะคะ จะได้ออกมาเป็น 0.0035 แล้วนำมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ 5.2655 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการหาคอไทล์ตำแหน่งที่ 3 โดยคอไทล์ตำแหน่งที่ 3 นะคะ จะอยู่ระหว่าง 9 ถึง 10 ก็คือ 9.75 นะคะ แล้วก็จะได้เป็น 5.838 บวก 0.75 นะคะ วงเล็บ 5.920 ลบกับ 5.838 ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะได้ออกมาว่า 5.838 บวก 0.75 คูณอยู่กับ 0.082 นะคะ 5.838 นะคะ จะบวกอยู่กับ 0.0615 ค่ะ แล้วก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 5.8995 ค่ะ และที่หาออกมาก็จะเป็นตำแหน่งของคอไทยแต่ละตำแหน่งในทวีปเอเชียค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการหาคอไทยตำแหน่งที่ 1 ของทวีปอเมริกาค่ะ อยู่ในตำแหน่งที่ 3.25 นะคะ อยู่ระหว่าง 3 กับ 4 เราก็จะแทนค่าเข้าไปจะได้ 5.250 บวกกับ 0.25 คูณอยู่กับ 5.493 ลบ 5.250 ค่ะ แล้วก็จะทำการลบข้างในวงเล็บจะได้ออกมาเป็น 0.243 คูณอยู่กับ 0.25 จะได้เป็น 0.06075 นะคะ บวกอยู่กับ 5.250 ก็จะได้คำตอบเป็น 5.31075 ค่ะ แล้วเป็นคอไทยที่ 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 6.003 บวกอยู่กับ 0.5 วงเล็บ 6.454 ลบ 6.003 ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง 6 ถึง 7 นะคะ ก็ 0.5 นะคะ คูณกับในวงเล็บที่ลบกันจะได้ออกมาเป็น 0.451 คูณด้วยกับ 0.5 คำตอบที่ได้ออกมาจะเป็น 0.2255 บวกกับ 6.003 ก็จะได้เป็น 6.2285 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาคอไทยที่ 3 ก็อยู่ในช่วง 9 ถึง 10 นะคะ ก็จะได้เป็น 6.599 บวกกับ 0.75 วงเล็บ 6.652 ลบ 6.599 ค่ะ ก็จะได้ 6.599 บวกกับ 0.75 ข้างในวงเล็บนะคะ เมื่อนำมาลบกันจะได้เท่ากับ 0.053 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการคูณ 0.75 เข้าไปในวงเล็บข้างหลังนะคะ ก็จะได้เป็น 6.599 บวกอยู่กับ 0.03975 นะคะ คำตอบออกมาก็จะได้เป็น 6.63875 ค่ะ ค่าทั้งหมดก็จะเป็นค่าคอไทยของทวีปอเมริกา ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการหาคอไทยที่ 1 ของทวีปยุโรปนะคะ ก็จะได้ 5.293 บวกกับ 0.25 วงเล็บ 5.758 ลบ 5.293 นะคะ อยู่ในช่วง 3 ถึง 4 นะคะ ก็ในวงเล็บนะคะ คูณกันออกมาจะได้เท่ากับ 0.465 นะคะ มาคูณกับ 0.25 นะคะ หลังจากนั้นก็นำ 5.293 บวกอยู่กับ 0.11625 นะคะ พอนำมาบวกกันเสร็จแล้วนะคะคำตอบที่ได้ออกมาก็จะคือ 5.40925 ค่ะ หลังจากนั้นจะมาหาคอไทยตำแหน่งที่ 2 นะคะ อยู่ในช่วง 6 ถึง 7 นะคะ ก็จะได้เป็น 6.964 บวก 0.5 วงเล็บ 6.403 ลบ 5.964 ในวงเล็บนะคะ ลบกันออกมานะคะ ก็จะได้ค่าเป็น 0.439 ค่ะ คูณอยู่กับ 0.5 นะคะ ก็จะได้ 5.964 นะคะ บวกอยู่กับ 0.2195 ค่ะ หลังจากนั้นนำ2ตัวนี้มาบวกกันก็จะได้ค่าออกมาเป็น 6.1835 ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาหาคอไทยตำแหน่งที่ 3 ของทวีปยุโรปนะคะ อยู่ในช่วง 9 ถึง 10 นะคะ ก็จะได้ 6.714 บวก 0.75 คูณอยู่กับ 6.891 ลบ 6.714 นะคะ ข้างในวงเล็บนะคะ ที่ลบกันจะได้คำตอบออกมาเท่ากับ 0.177 นะคะ คูณอยู่กับ 0.75 ก็จะได้เป็น 6.714 บวกอยู่กับ 0.13275 นะคะ บวกกันออกมาก็จะได้ 6.84675 ค่ะ ค่าที่หาออกมาได้นี้นะคะ ก็จะเป็นค่าตำแหน่งคอไทยของทวีปยุโรปนะคะค่ะ จากค่าที่เราหามาได้พอลองไป mark ในกราฟที่เขาให้มานะคะ เราจะสามารถตอบคำถามข้อที่ 1 ได้ว่า จากแผนภาพกล่อง 1 2 3 นะคะ จะเรียงได้ว่ามาจากทวีปเอเชียเป็นแผนภาพกล่องที่ 1 อเมริกาแผนภาพกล่องที่ 2 และทวีปยุโรปแผนภาพกล่องที่ 3 ค่ะ ค่ะคำถามข้อที่ 2 นะคะ เมื่อพิจารณาค่าต่ำสุดและมัธยฐานค่าสูงสุดของดัชนีความสุขของแต่ละประเทศนะคะ ก็จะสามารถเรียงค่าจากต่ำสุดจากน้อยไปหามากได้ดังนี้ค่ะ อเมริกา เอเชีย ยุโรป เรียงจากค่ามัธยฐานจากน้อยไปหามากจะได้เป็นเอเชีย ยุโรป อเมริกา และเรียงจากค่าสูงสุดจากน้อยไปหามากจะได้เอเชีย อเมริกา และยุโรปค่ะค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เมื่อพิจารณาเฉพาะประเทศที่สุ่มมา ทวีปใดมีการกระจายของดัชนีความสุขมากที่สุด เพราะเหตุใด ตอบ ทวีปอเมริกาค่ะ มีการกระจายของดัชนีความสุขมากที่สุด เพราะแผนภาพกล่องมีความกว้างมากที่สุดค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ โดยภาพรวมเมื่อพิจารณาเฉพาะประเทศที่สุ่มมา ทวีปใดมีดัชนีความสุขมากที่สุด พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ ตอบ ทวีปยุโรป มีดัชนีความสุขมากที่สุด เพราะว่ามีดัชนีความสุขอยู่ในช่วง 5.195 ถึง 7.537 และแผนภาพกล่องมีความกว้างน้อย แสดงว่าข้อมูลทั้งหมดเกาะกลุ่มกัน นอกจากนี้ค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของดัชนีความสุขของประเทศที่สุ่มมาจากทวีปยุโรปก็มากกว่าทวีปเอเชียและอเมริกาค่ะ ขอบคุณค่ะ